สวัสดีครับผมอันนี้ P เก้าสิบ มาแล้ว เจลเด็กนะฮะอ่ารุ่นเจลเด็กก็คือเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้เลยฮะรุ่นนี้ไม่ต้องเอา magazine อยู่ในตัวเลยเนาะ โอเคนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่าเหมือนรุ่นพี่ๆหรือเปล่า <laughs> รุ่นพี่บางทีก็แรงตามของเขาเนาะคือถือเล่นได้ฮะสนุกสนุกฮะ คือว่าไม่อันตรายมากนะฮะครับเจ็ดหนึ่งสามนะฮะโอเคนะฮะอ่า ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะ ทำการใส่ ลูกนะครับอ่าต้องกดมาในตรงนี้นะฮะต้องกดอย่างนี้ ลูกมันใส่ได้เยอะนะครับเยอะมากนะฮะ ตามนี้แล้วโอ้ มันตับปลานะครับตอนนี้ <laughs> นะครับประมาณนี้ อืมจะใช่ แล้วก็ใส่เข้าไป ตามนี้นะครับ นะครับ ระวังมันไหลนะ ครับให้มัน เข้าไปในในนะครับผม ผมจะไหลเนาะไม่ใช่อะไร อ่าดูด้วยกันนะครับผมเคยเล่นโอเคอย่างเงี้ยมันก็ รอละโอเค อันนี้น่าจะ ใส่แบตตัวนี้ เลื่อนมาอ่าโอ้โห นะครับครั้งแรกนะครับที่ลองด้วยกัน แบตเตอรี่ในกล่องมีอะไรให้บ้างลืมไปเปิดกล่องก่อน ก็มีนี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็นอันสั้นนะฮะ ก็มีที่ใส่ ฮะ เสบียงกระสุนเจลนี่สายสะพาย แว่นตานะครับลูกก็ให้เยอะนะครับก็หลายพันนัดเหมือนกันฮะชาร์จแบตฮะอ่าพอดี ชาร์จชาร์จไว้ต้องชาร์จไว้ก่อนฮะถึงเล่นได้นะงั้นจะไม่มีไฟก็ยิ่งไม่แรงด้วยฮะ ยิ่ง ไม่แรงก็จะยิ่งไม่สนุกนะครับโอเคนะครับก็ใส่ตามนี้เลย นะครับอ่า นะครับน่าสนใจเหมือนกันฮะรุ่นนี้ ก็เก็บงานเข้าไป ไปอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นแบบนี้ ไปอุ๊บโอเค เดี๋ยวผมวัดความแรงให้เลยนะครับผมไม่ว่ากันฮะ ก็เริ่มแดดร้อนนะครับ อ่าก็กดยิงไป โอ้โหแรงนะครับ <laughs> ผมว่าดูแรงมากอ่าหนึ่งหนึ่งจุดห้าถือว่าแรงนะครับถ้าเป็นสตาร์ทอย่างนี้ถือแรงเจ็ดแปด แปดเก้าจุดแปด กดเก้าสามจุดสี่ เก้าห้าจุดหนึ่ง เก้าสามจุดแปดนี่ถือว่าเจ็ด เก้าจุดสามอ่าค่าเฉลี่ย ผมว่ามันก็ถือว่าโอเคนะ สามเอ็ดจุดเก้าถือว่าโอเค นะครับนี่ อ่าก็ยิงเป้าไปเลยครับมันก็มีคูปอง รุ่นรางวัลสามเอ็ดนะครับเราให้ทุกรุ่นฮะนี่มันก็มีไฟหรือเปล่า กดก่อนโอ้มีไฟ ตัวนี้ออกนะฮะมีไฟเปล่า มีไฟนะฮะเนี่ย นะครับไฟหลอกสีเขียว ก็ให้มองเห็นได้นะเลียนแบบรุ่นพี่เดี๋ยวไว้ตรงนี้ ครับ ปิดก่อนนะฮะเปลืองไฟ อ้าวยิงเลยนะครับผมไม่พลาดทำเพลงอันนี้คือถ้ากดทีเดียวคือนัดเดียวนะฮะถ้ากด ถ้ากดแช่คือออโต้นะครับผม เราเราทดสอบนัดเดียวก่อนว่าความแรงว่ามันไปไกลขนาดไหนอ่ากดแช่นะครับโอ้โหเหมือนรุ่นบีบีกันเลยครับ ถือว่าใช้ได้นี่ นี่นี่นี่โอ้ลูกไม่ไหล ต้องให้ลูกไหลด้วย โอ้ถือว่าเจ๋งนะผมว่าโอ้โหไปไกลเนี่ย ย้อยไปเลยโหย้อยไปโอ้ย้อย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 อืมโอ้โหมันเลยอืมมันละโอ้โหไม่หยุดแล้วครับตอนนี้เริ่มมันละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดนะครับ <laughs> ราคาก็เดี๋ยวไงดีก็สนใจสั่งซื้อได้นะครับพันกับห้าสิบบาทเองนะฮะถูกมากน่าเล่นนะฮะ พี เก้าสิบ นะครับผม ปืนเจลเด็กนะครับ สไตล์เด็ก